สวัสดีค่ะ FC แฟนคลับทุกท่าน พบกับช่องหมิวชวนทำกินเช่นเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตคิวงานรายวันของซอแอน วันนี้ซอแอนมางานปิดนะคะที่อำนาจเจริญ ส่วนบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยวันนี้ไม่มีคิวงานนะคะ วันนี้เดินทางค่ะ เมื่อเช้าซอแอนก็ได้อัปเดตโพสต์อัปเดตคิวงานรายวันว่า วันที่ 9 มกราคม 2567 มางานเลี้ยงปีใหม่พนักงานงานภายในตำบลนาเพออำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญ นี้ซอแอนมางานปิด เป็นงานภายใน FC แฟนคลับฝากเป็นกำลังใจผ่านทางออนไลน์กันได้นะคะซอแอนรอกำลังใจจากแม่ๆทุกๆท่านอยู่ค่ะซอแอนขึ้นเวทีประมาณ 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาใช้เวลาประมาณ 2 ชั่วโมง ถึงจะไม่ได้ไปงานถ้าดูผ่านทางออนไลน์ทางไลฟ์สด ถ้ามีใครไลฟ์สด ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ซอแอนกันด้วยสำหรับคลิปนี้แอนก็ต้องขอลาก่อน ขอบคุณข้อมูลดีๆจากแอนอรดีแฟนเพจ ขอบคุณ FC แฟนคลับที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตาม ไว้พบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ